ก็ระพึ่งนี่ร้าน ร้านลงเวียงขาข้าวบริจาคมากันเดียว
ข้างเราเป็นข้าวได้หรอ
จะ ติดตอบ
ข้าวต้องมานี้ข้าว
อันนี้ว่าคลกนี่ว่านี่ก็มาจากขนส่ง
โอ้โหเนี่ยแกไม่ออก ฮะ
อันนี้ก็อาจารย์ตุ๋ยว่าคลกนี้ อันนี้ไข่ อันนี้ไข่ครับไข่
นู่นอยู่ว่าอยู่ว่าจะอยู่ใต้อยู่ว่าจะไอ้
กำลังเตรียมเตรียมเสบียง อันนี้ก็ จุด บริจาคที่วัดควนบทรสนะจุดบริจาคใครร่วมบริจาคก็ยินดีนะยินดี เอาไป แจกจ่ายให้กับผู้ที่ขาดแคลน ผู้ที่ประสบภัย โควิด สิบเก้า นะ นี่รถก็มารับไปแล้วมารับไปบริจาค ได้สำรวจ ถึงผู้ที่ประสบภัย คือออกจากจริงๆก็จะได้ นำไป บริจาค มี มีปลาปอง มีข้าวสาร มีอะไรตุ้งอย่างชีพจุดนี้ ข้าวสารที่เป็นชอบเยอะๆกัน ที่ผู้บริจาคมา อะไรแกเม็ดเลยมั้งอ่ะอาจารย์ตุ้ยเคยไม่ได้เว้ย
ปลาปอง
ฮะ
ปลาปอง
ปลาปองนะ
เคยกันยี่ไหมเนี่ย
ปลาปองก็เม็ดเลยเคยกันเม็ดเลย
เคยไม่เลยรถไม่เลย
นี่จัดนี่จัดไปจุดละต่อได้
สิบเลย
เทปน้อยเทปน้อยตรงละเทปน้อยอ่าเจ้าละเทปน้อย
อ๋อเคยไม่ออกนี่นะ
นะ
ไม่ออกกันนี่
อันนั้นต้องต้องว่าเลยตา ต้องเกเลย
อ๋อ ออกเว้ย
อ๋อออกแล้ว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  ไม่ทุ่งใช่ใช่ทุ่ง
ฮะ ตุ้งยังตุ้งยัง
อืม จุดบริจาคที่วัดควนบุตรรสกับวัดควนบุตรรส
นี่ยังตุ้งตัวเทียนเนี่ยเราดู
ก็เคย ปานใน ลำบากเรือปัดเรือขาดแคลนนาน ก็แจ้งมาได้แจ้งมาได้เราก็จะทยอย ทยอยไปให้เรื่อยๆนะ อันนี้เอาคนที่ลำบากขาดแคลนจริงๆไปก่อน นะ ช่วยรวมด้วยช่วยกัน ก็จาก ที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อวาน จะมี หลายๆฐาน ได้รวมกันบริจาค ได้รวมกันบริจาคไม่ว่า จะเป็นน้ำดื่ม เป็นปลากระป๋องอะไรยี่ห้อ มีไข่นะมีไข่ด้วย
ผมไม่
มีไข่มี อะไรหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องที่จะพอที่จะประทังชีวิตนะ อะไรทุ่ง โคตรแน่นแค่มาโคตรแน่น โคตรแน่นเศรษฐีพันล้านแค่มากำลังรออยู่ เดี๋ยวเราก็จะได้จัดขึ้นรถแล้ว
โอ้เนี่ยที่เดินทางมาข้าวจ้านโรครอบมาเลยนางก็รู้ไหม
เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
กาเฟ่โอ้ไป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 
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ได้มารับไปแล้ว เสร็จเช้านี้คงจะ ตามที่สิบจุด ที่จะนำไปบริจาค นะ คือทางมูลนิธิก็มารับไปเอง เราไม่ต้องไปแจกไม่ใช่เหมือนน้ำท่วมอันนี้ คือใครมาก็ให้มูลนิธิ แข่งผ่าน มูลนิธิไป อ่า แคบมาเออโคตรแน่นเออโคตรแน่นแคบมา เรากำลังเตรียมอยู่ อ่า เราพอไม้วันนี้เรื่องว่าน่าจะพอกำกำลังมาเรื่อยๆ อ่าถ้าทำอะไรขาดบ้างค่อยค่อยก็จ่ายหมาก ค่อยกับปลาปองข้าวท่านนี่ก็ทยอย ข้าวท่าน อ่า ดีครับสวัสดีครับ เนี่ยไล่ไล่ก่อนไล่สดก่อน เนี่ยก็จากการที่โยมได้บริจาคปัจจัยมา ไม่ว่าแค่ไหนกันเลยแต่นะ ที่ได้บริจาคปัจจัยมา ก็ได้ เอ่อ
หมูต้องมีมั้งไหมหมูต้อง
เปลี่ยนเป็นข้าวสารเลยนะเปลี่ยนเป็นข้าวสารเป็นกับปลากระป๋องแต่มาม่าไม่เอา
มาจากกระโปรงได้เลย
เอา แต่ว่าถ้าถ้าโยมไปย้ายมาก็ได้กระป๋อง
ไอ้เนี่ยคุณลำบากจริง
เน้นเน้นว่าลำบากจริงๆก่อนนะเดี๋ยวก็ทยอย หลายๆหลายๆจุดอยู่จุดวัดไตรราก็มีจุดวัดไตรราถ้าใคร ถ้า ใครต้องการที่จะ รับบริจาค หรือว่าไปบริจาคหรือว่าเอาไปเอาไปแจกจ่ายก็ก็ไปเอาได้นะ จุดนี้ก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็มามารับไป เพื่อที่จะนำไปบริจาคให้คนที่ คนที่มีความลำบากนะ คนที่มีความลำบากจาก วิกฤตโควิดนะ ให้รถมูลนิธิมารับไป เขาก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องนะ ที่มีความลำบาก นะมีความขาดแคลนในเรื่องของอาหาร ถือว่าสำคัญนะครับ อาหารนี่ไอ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 อยู่ได้ก่อนนะอยู่ได้ก่อน เรื่องเงินทองนั่นค่อยว่ากันแต่ให้มีชีวิตอยู่ได้ก่อน การวัดก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ช่วย
ปลาพงไหมที่อันนี้
เป็นสื่อกลาง ให้ให้ให้พี่น้องนี่มารวมกัน บริจาค มารวมกันบริจาคแล้วก็จะได้ จัด ส่งไปให้ ให้รถมูลนิธิหรือว่าเจ้าหน้าที่ ต่างๆ หรือว่า หมู่บ้าน หมู่บ้านต่างๆที่ได้สำรวจนะนี่ได้สำรวจ คนที่ขาดแคลนคนที่ลำบาก ก็จะได้นำไป บริจาค ให้กับเขาเหล่านั้นนะ นี่ก็ตอนเช้ามูลนิธิก็มารับไปก่อนวันนี้น่าจะ น่าจะสักสามสิบชุดนะสามสิบชุด สามสิบอ่าสามสิบชุด นำไปบริจาค อย่างจุดต่างๆสำหรับคนที่ มีความลำบาก มีความขาดแคลนในเรื่องของอาหารนะ อนุโมทนานะอนุโมทนาสาธุ โยมสายบุญไกลนารานะสายบุญไกลนาราสาธุอนุโมทามิ อยากให้คนที่ลำบากจริงๆนะลำบากจริงๆนี่ก็นี่ก็ได้สำรวจนะสำรวจสำหรับคนที่มีความ ลำบากจริงๆมีความขาดแคลนในเรื่องของอาหารจริงๆ ตัวถึงตัวถึงอยากให้ตัวถึง ไม่อยากให้พลาดโอกาส อยากให้ที่จะสำรวจนะ อยากที่จะสำรวจ เราก็เคยเลยนะว่าหมดแล้วเคยบริจาคเคยมั่งก็ได้นะ เคย อย่างอย่างตอนนี้แล้วเคย
บริบริจาคให้เราอุดมสมบูรณ์
เคยก็ บริจาคเคย ยังเหลือแต่แพงแล้วนี่ ไม่มีเคยแล้ว นำไปสามสิบชุดอันนี้มีข้าวสาร ข้าวสารก็มีผู้บริจาคเราก็จัดใส่ถุง จัดใส่ถุงเพื่อนำไปให้กับ พี่น้องที่ขาดแคลนแจ้งมาได้นะแจ้งมาได้ โดยผ่านเจ้าหน้าที่ มูลนิธิก็ได้ หน่วยกู้ภัยอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ให้แจ้งมา ให้แจ้งมาว่าใครที่กำลังขาดแคลนนะ เพราะว่าเราคงไม่ไปแจกเองนะไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนน้ำท่วมน้ำท่วมนี่เราไปแจกเองได้ อันนี้โควิดนี่ก็ให้ให้เจ้าหน้าที่นำไปแจกหรือว่ามามารับมารับเองที่จุด จุด รับบริจาคนี่จุดรับบริจาค เราคงไม่ไปถึงเทนะเราคงไม่ไปถึงเท ไอ้ไอ้มูลนิธิหรือว่า พวกกู้ภัยต่างๆเขาก็มารับ
ปานุปานุไปไหม
รับเอาไป เพื่อที่จะนำไปแจกไปแจกจ่าย ลำลำบากเหมือนกันเม็ด
ครับ
ก็เอาเอา ขัดเฉพาะที่ขาดแคลนจริงๆนะขาดแคลนจริงมาก่อน
นี่อบตอบต
อ่า
อบตอบตตจอมใจ เลือประวัติอบตปัญญาแจ้งใจ อบตณรงค์
อ่าได้ ทุกคนก็ เอาไปเอาไปกี่จุดก่อนนะว่าเจ้านี้ได้กี่จุด
นูนูหยีมา
ทยอยจุดนะ ทยอยจุด น่าจะทยอยกันมาเรื่อยๆนะทยอยกันมาเรื่อยๆ อืม อ่าเอาขึ้นเอาขึ้นรถ เนี่ย อืมอันนี้จะจะเอาไปแจกจ่ายให้กับพี่น้อง จะไปให้กับพี่น้องที่ลำบาก อยากแขนเส้นขึ้นก็เหมือนเมื่อกันนะแต่ว่าคนที่ลำบาก คนที่ลำบากอยากแขนคน หาเรื่องลำบากลำบากเปลี่ยนแต่ว่า เอาเลยเอาเลย อันนี้เอาไปได้เลยเอาไปได้เลย อ่า อืม อืม พี่น้องไม่ต้องกลัวนะป่าป่าตึงเทป่าตึงเทคนที่ลำบากจริงๆนะเขาถึง คนที่บริจาคมาไม่ต้องห่วงนะบริจาคมาไม่ต้องห่วง ในเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะ ของมูลนิธินะถ้ามูลนิธิตายแต่เชียงตึงนะ จะได้พาไปบริจาคให้ แจ้งมาได้แจ้งมาได้ญาติโยมพี่น้องนี่แจ้งมาได้ว่าจุดไหนพันปรือเนี่ยทางทางเราก็จะได้ จัดไปให้นะจัดวางตั้งไว้ให้มาเอามาเอา มาเอาที่จุดรับบริจาคนะ
ท่าน ผู้ใหญ่อบต
ผ่านผู้ใหญ่ผ่านอบตอ่าก็ก็แจ้งมาได้ แจ้งมาทางนี้ได้ที่ที่วัดประดิษฐารามวัดเช่นเดียวกันวัดประดิษฐารามก็ก็มีจุด จุดรับบริจาคอยู่แล้วก็จุดแจกจ่ายนะบริจาคแล้วก็แจกจ่าย ให้กับพี่น้องที่มีความขาดแคลนในเรื่องของอาหารนะช่วงนี้ก็ เราก็รู้กันเราก็ทราบกันดีว่า ทุกๆคนนี้ประสบ ประสบกับภาวะ ที่กำลังขาดแคลนเกี่ยวกับการ อุปโภคบริโภคหลายอย่างเพราะว่า ในช่วงของการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะ เก็บลังไว้ถ้าเพื่อเคยเอาไข่ไม้
เนี่ยเขา
นี่มันเพื่อลูกนี่ก็เลือดหัว
เดี๋ยวนี้แตก
อ๋อแตกแล้ว
แตกแตก ดมไก่
อืม
ไม่ต้องไป
น่าว่าน่าว่าอีเม็ดเลยนะ ในในยังมีใครผู้บริจาคมาเลยอาจารย์ตุ้ย
ไม่รู้กัน
ใครแจ้งความ
โยมนึง
จำนงทางความประสงค์
โยมมนตานาบุญ
มณฑานาบุญโยมมณฑานาบุญกำลังกำลังเดินทาง
จากเทพา
ฮะ
จากเทพาลูกด้าน
เทพาสงขลานะเทพาสงขลา อยู่ประกันนะไงอยู่ประกัน
มัน
อ่า ประกันภัยไทยประกันชีวิตนะ
มันมัน
อ่าอ่าแต่ว่า อืม ยังไม่กี่ลูกเลยค่อย เออเด็กก็ต้องเตรียมไว้แล้วเพื่อต่อเช้าต่อเช้า ทางฝั่งโน้นก็ มี ทำอาหารไปแจกนะโน้ปรุงเรียบร้อย ของบางวัดนะ บางวัดก็ก็จัดปรุงอาหาร แล้วก็นำไปแจกจ่าย แต่ตอนนี้ก็เป็นทุ่งอย่างชีพเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นไข่เป็นปลากระป๋องเป็นน้ำดื่มนะ น้ำดื่มก็จัดไว้ จากการ ที่พี่น้องได้รวมอนุโมทนารวมบุญกัน ก็ได้จัดน้ำดื่มไว้ด้วยนะ เพื่อนำไปแจกจ่ายวันนี้ก็คงน่าจะมามาเพิ่มนะ ก็จะมาเพิ่ม และอย่างไรก็พรุ่งนี้ก็จะได้ดำเนินการ ดำเนินการเพื่อแจกจ่ายต่อนะ ให้พี่น้องได้แจ้งมา โดยผ่าน ผ่าน หมู่บ้านจะเป็นอบตเป็น ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต โยมที่มีความลำบาก ในหมู่บ้านในชุมชนของเรามีจำนวนเท่าใด จะได้นำไป ทางมูลนิธินะก็จะได้นำไป
นี่เรา
บริจาคให้
นั่นเรียนนะ
นี่ยังยังไม่มักเลยใช่ไหม
มาเนี่ย
ใช่ไหมเลย นี่ไอ้พวก ดีโด้น้ำส้ม
ดีโน่นี่ความไปทั้งเลยพวกเด็ก
นี่น้ำส้มน้ำแร่นี่แจกได้ เพื่อมาแจกแจกเด็กได้นี่
เด็ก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 
นี่ดีโด้ ในทุ่งนู้นก็มีนะในไปไหนทุ่งเดียว อ๋อใช้ทุ่งไปแล้วดีโด้ ดีโด้ไปแจกเด็กคนเยอะก็กินได้นะจะกินได้แต่เด็ก อืม
ฮะ อ๋อให้ตรงทีนี้ไปเรา
เดี๋ยวก็ไปแจกเองไปแจกเองแต่เราไปโน่นก่อนเดี๋ยวไป รับรับก่อนแล้วเดี๋ยวคอย ถ้า
เออดีโน่ดีโน่เพื่อเด็ก
ถ้าถ้าปั่นเปลือโดโดไปเลย แจกเด็กแจกเด็กดีโดดีโดมันจะโดโด ดีโดอ่าน้ำดื่มพร้อม
ประมาณที่จุดใดเดี๋ยวจะจัดไป
อ่าเดี๋ยวใครใครบัดเปลือก็แจ้งมานะ
เรียนพามาที่จุดใดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กำลังกำลังทำไปเรามัน อ่า เอ่อ คนมารับไปแจกวันต่อวันไหมคะมีมีมีมามารับมารับ ในเรื่องมารับนะ อ่าทำข้าวกล่องก็ก็ได้นะทำข้าวข้าวกล่องก็ได้ ทำข้าวกล่องก็ได้ไปแจก จุดกัดกรองก็ได้อ่าถึงกับพี่น้องที่เขามีความลำบาก เราก็จะได้ พาไปนะ ให้ไอ้รถมูลนิธิได้ พาไปเพื่อที่จะ แจกจ่ายให้กับพี่น้องนะ น้ำและนัก ให้เพื่อมูลนิธิถูกได้ รถมูลนิธิพาไปได้เลย นี่ต่อเช้าก็ทำรวจมาแล้วไงนะ
ตรงไอ้ผู้ใหญ่จ้องมา
ไปพยาตรงมานะอ่า
นายก็กัดกอง
อ่ากัดเลือกมากัดเลือกอ่า
เดี๋ยวว่า ลำบากจริงๆนะ
อ่าได้ได้ได้ ผู้ใหญ่ อันนี้อบตนะอบต กำลังเตรียมไปนำไป
น้ำส้มมันเปิดเด็กๆมั้ย
นำไปแจกจ่ายอยู่ นะ เอ่อแจ้งมาได้นะแจ้งมาได้ ต่างผู้ที่จะรับ
เนี่ย
นะผู้ที่จะ
โอ้เนี่ย
รวมบริจาค จะ โดยตรงที่วัดความบทรัฐก็ได้หรือว่า ที่วัดกดครั้งก็ก็ได้ แล้วก็ยินดี
นี่ดีโดดีโด
ในการที่จะรับบริจาค นะรับบริจาค
น้ำส้มดีโดนะนั่นหลังนั่นชอบ เพื่อเด็กๆเพื่อเด็กๆ
คนใจไม่คิดเออน้ำนี้ดู
บุญเยอะไหมกัน
หืม
ก็กินน้ำนู่นแต่ก็ห้ามมาแล้วว่างี้
กินไปต่อเดี๋ยว พี่พี่ล่วง ยิงของเราแล้ว เป็นพี่ล่วงโน้ยิงของอะไรอะไรขึ้น
สอง
ขึ้นก่อนเนาะ
มีตังอยู่สองพันเลยนะยันถือค่อยกัน
ใครเหรอ
บ้านไปเดียว
ใครบันบันเจทุตนั่นแหละ บอกลองถามนะบอกลองถามนะ ลองถามแกจัดการได้
ถามไปว่า